รูเบน อโมริม กุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจอนาคตของบรูโน่ เฟอร์นันเดสแล้วหลังมีข่าวเชื่อมโยงทีมดังลีกซาอุสำหรับบรูโน่วัย 30 ปี มีข่าวได้รับความสนใจจากอัลฮิลาลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งลีกซาอุดีอาระเบีย ถึงขั้นเตรียมยื่นข้อเสนอให้ปีศาจแดงพิจารณาเร็วๆนี้อีกด้วย อย่างไรก็ตามล่าสุด ในงานแถลงข่าวก่อนเกมยูโรปาลีก รอบรองชนะเลิศนัด 2 รูเบน อโมริม ยืนยันว่าไม่มีแผนที่จะขายบรูโน่แน่นอนอโมริมกล่าวว่า เขาคือผู้นำของทีมเป็นกัปตันทีมของเรา เป็นหนึ่งในผู้เล่นชั้นนำของโลก ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องปกติที่มีความสนใจในตัวเขา เราต้องการเก็บขุมกำลังที่ดีที่สุดเอาไว้ ซึ่งเรื่องนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง มันง่ายมากที่จะเข้าใจถึงความสำคัญของเขา ไม่ใช่แค่เพราะจำนวนตัวเลขเท่านั้น แต่เป็นเพราะแนวทางการเล่น และสิ่งที่เขาทำมาตลอด 5 ปีที่อยู่ที่นี่ ทั้งนี้บรูโน่ลงเล่นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้ว 285 นัดซัดไป 98 ประตูกับอีก 85 แอสซิสต์จากการลงเล่น 285 นัดรวมทุกรายการ และเหลือสัญญากับทีมถึงปี 2027